สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียกใช้เทมเพลตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือเบื้องต้นให้เราเปิดตัว ระบบหลังบ้านนะครับล็อกอินเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาดังจอนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราไปเลือกที่ Content นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Article เราจะเห็นนะครับว่า Article ที่เราสร้างไว้ก็คือจะมี main 1อันนะครับ ที่เราจะกำหนดให้เป็นหน้าหลักนะครับ ก็คือใน 1 article เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับหน้าเพจ1เพจนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโดยการผมสร้าง อีก 1 article ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ทดสอบในเรื่องของการเรียกใช้เทมเพลตนะฮะ ผมจะตั้งชื่อเป็นคำว่า main test นะครับ จากนั้น save นะครับ ทีนี้ผมก็จะเรียก ฟังก์ชันในเรื่องของการตัว builder ขึ้นมานะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ตัว library นะฮะ ตอนนี้เราได้ลงตัวที่เป็น activate license ของระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียกการใช้งานของตัวที่เป็น template ได้นะฮะ หลังจากที่เราได้ดูในส่วนของตัวที่เป็น เทมเพลต ทั้งหมด 396 รูปแบบ layout เนี่ยแล้วนะครับ เราก็อาจจะได้ในส่วนตัวที่เป็นเทมเพลตที่อยู่ในใจแล้วนะครับ ก็เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกเทมเพลตอันนั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่นผมต้องการที่จะ เรียกใช้เทมเพลตในส่วนของตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกนะฮะ ตัวเทมเพลตอันนี้นะครับผมมันก็จะโชว์ขึ้นมาทางด้านขวามือเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเนื้อหานะครับ หรือว่าลบบางส่วนที่ไม่ต้องการออกได้นะครับ หรือเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกมาเสร็จแล้ว เอ๊ะ เราไม่ถูกใจในส่วนตัวที่เป็นเทมเพลตตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกซ้ำใหม่ได้นะครับ ก็เช่นกันนะครับผมไปแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ เรียกในส่วนตัวที่เป็นเทมเพลตที่เราสนใจนะครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราทำไปแล้วสักพักหนึ่ง อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราวางเนื้อหาอะไรไว้เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราเรียกเทมเพลตอันใหม่เนี่ยนะครับ มันจะไปทับข้อมูลเดิมของเรานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มันอาจจะหายไปได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมาแทนที่ในส่วนตัวที่เป็นเทมเพลตเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค ในส่วนของตัวที่เป็นรูปแบบนะครับ เราสามารถที่จะดูมุมมองได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็น preview โชว์ในส่วนตัวที่เป็นบนเดสก์ท็อปนะครับ เราสามารถดูทางด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับนะฮะ รูปแบบคอมนะครับ รูปแบบที่ดูจาก PC รูปแบบที่ดูจากตัว iPad นะครับ หรือว่ารูปแบบที่ดูจากตัวที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับผม เราสามารถที่จะดูรูปแบบของตัวที่เป็น Layout ที่เราเลือกในรูปแบบต่างๆ ใน device ต่างๆ ได้นะครับ เราก็มาจัดการในส่วนของตัวที่เป็นเนื้อหานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเลือกเอาเมาส์วางไว้ตรงไหนนะครับ ทางด้านซ้ายมือมันจะเป็นเครื่องหมายให้เราว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะอยู่ตรง headline ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เราเอา headline วางตรงนี้ปุ๊บ ทางขวามือมันก็จะบอกตำแหน่งเหมือนกันว่าในส่วนตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เลยโดยการดับเบิลคลิกนะครับ เราก็จะเห็นตัวหนังสือพวกนี้อยู่นะครับ เมื่อเราแก้ไขนะครับผมนะครับ ทางด้านขวามือมันก็จะถูกแก้ไขตามเห็นไหมครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วทุกครั้งที่เราแก้ไขเราก็ต้องทำการเซฟด้วยนะครับ ทีนี้ในการเซฟครั้งแรกเนี่ยนะครับ Template Layout ตัวนี้มันจะ บอกว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดตัวที่เป็นภาพตัวอย่างอันนี้ มาบนตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำดาวน์โหลดไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทยอยเปลี่ยนเอาภาพของเราใช้แทนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เรียกภาพขึ้นมานะครับ บางทีภาพตัวอย่างมันก็ จะไม่แสดงก็ทำให้เราอาจจะมองไม่เห็นรูปแบบนะครับ หรือว่าตำแหน่งของภาพนะฮะ ครั้งแรกนะครับ เราก็ดาวน์โหลดตอนนี้มันก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเมาส์ไปวางนะครับ มันจะบอกตำแหน่งต่างๆนะ เราก็รู้นะครับว่าตรงนี้มันก็อยู่ตรงแกลเลอรี่ตัวนี้นะครับ นะฮะ เราสามารถเลือกดูได้นะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในการจัดการตัวนี้จะไม่ค่อยยากนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นทางด้านซ้ายมือมันจะเป็น Layout ต่างๆของตัวที่เป็น เทมเพลต เราก็สามารถที่จะแก้ไขโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเนื้อหานั้นๆ หรือว่าเปลี่ยนในส่วนตัวที่เป็นภาพนั้นๆนะครับ ในส่วนของ Layout บางอย่างที่เราไม่ต้องการนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ละกันนะครับ ในบล็อกนี้ เราไม่อยากได้นะครับ เราก็แค่ทำการลบมันออกเท่านั้นเองนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเนี้ย ในบล็อกนี้นะครับ มันจะอยู่ในช่วงของตรงนี้นะครับ การเอาออกง่ายเลยนะครับผม เราจะเห็นสังเกตดูนะครับ เป็นรูปถังขยะด้านข้างตัวนี้นะครับ เราก็แค่ delete มันออกไปนะครับ มันก็จะหายไปเลยในส่วนของตัวที่เป็น layout ตรงนั้นนะครับ นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เช่นกันเราไม่อยากได้นะครับ เราก็เลือก เอาออก นะครับ มันก็จะหายไปนะฮะ เราก็จะเอาเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็น layout ที่เราต้องการในเรื่องของการปรับแต่งได้นะครับ เท่านี้เองครับผมในเรื่องของการเรียกการใช้งานเทมเพลตทีนี้ หากเราทำการเสร็จสิ้นนะครับ เราก็เรียก save ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้เพจหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสร้างเป็นตัวที่เป็น main test นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น main test ก็คือจะได้เป็น1เพจ ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของตัวที่เป็น main test ละกัน เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมจะโค้ดไปก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเรียกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ สมมุติว่าตัวที่เป็น main test ตัวนี้เป็นหน้าที่เราเลือก แล้วก็ได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมระหว่างหน้าแรกนะครับ ถ้ายังไงโดยปกติแล้วตัวที่เป็นหน้าหลักเนี่ยผมจะให้เป็นกำหนดไปตัวที่เป็น main ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือกำหนดให้หน้าแรกเนี่ยเป็นตัวที่เป็น main test ขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่าเทมเพลตที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลามันแสดงผลเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะเปิดตัวที่เป็น หน้าแรกขึ้นมาให้เราดูนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าแรกเมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงผลเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ การใช้งานมันจะค่อนข้างไวสำหรับในเรื่องของการเรียกใช้เทมเพลตนะครับ เพราะบางที ในเรื่องการปรับแต่งเราอาจจะดูในส่วนตัวที่เป็น layout บางอย่างที่มันถูกออกแบบไว้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นำมาใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกในลักษณะนี้นะครับ เราก็แค่เปลี่ยนแปลงดูภาพเหล่านี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเรา หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของพวกผลิตภัณฑ์บริการของเรานะครับนำมาวางไว้ให้เหมาะสมกับ ตัวที่เป็นเนื้อหาของเพจนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เบื้องต้นในเรื่องของการเรียกใช้ตัวที่เป็นเทมเพลตนะครับผม ยังไงลองไปใช้ดูนะครับผม แล้วก็ลองเลือกในส่วนตัวที่เป็นเทมเพลตที่เราสนใจ แล้วก็ ที่มันอาจจะตรงกับเนื้อหาของเรานะครับ แล้วก็นำมาใช้ทีหนึ่ง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนต่อไปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ